มีรายงานของต่างประเทศที่ยืนยันว่าเกาหลีเหนือเคยสั่งประหารชายหนุ่มวัย ยี่สิบสอง ปีต่อหน้าสาธารณชนจากฐานความผิดฟังเพลงเคป๊อปของเกาหลีใต้ ซึ่งก็ตอกย้ำความเป็นเผด็จการของผู้นำในประเทศที่ยังคงปฏิเสธไม่ให้ประชาชนเนี่ยเข้าถึงวัฒนธรรมของโลกภายนอก ทั้งนี้มาตรการปิดหูปิดตาประชาชนต่างๆเนี่ยนะครับ ก็ทำให้เกาหลีเหนือเป็นประเทศที่มีการเก็บความลับมากที่สุดในโลก และพลเมืองของประเทศนี้ต้องปฏิบัติตามกฎหมายที่แปลกประหลาดอย่างเคร่งครัด แต่นั่นนะครับก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่สามารถรับรู้อะไรเกี่ยวกับประเทศนี้ได้เลย โดยเว็บไซต์จัดอันดับเรื่องราวต่างๆบนโลกที่เป็นเว็บไซต์ต่างประเทศก็ได้เผยแพร่กฎหมายแปลกๆของเกาหลีเหนือที่ตรวจสอบแล้วพบว่าเป็นเรื่องจริงในดินแดนโสมแดงแห่งนี้ และต่อไปนี้นะครับก็คือสิ่งธรรมดาที่คนทั่วโลกเนี่ยสามารถทำได้ แต่ชาวเกาหลีเหนือทำไม่ได้ เพราะมันผิดกฎหมายภายในประเทศ โดยกฎหมายแปลกๆในเกาหลีเหนือมันจะมีอะไรบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันในวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่อง COINER กันด้วยนะครับ ห้ามใช้อินเทอร์เน็ต การใช้อินเทอร์เน็ตทั่วโลกเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ปกติมากๆ เพราะเราทุกคนเนี่ยนะครับก็ต่างใช้อินเทอร์เน็ตกัน แม้กระทั่งคุณผู้ชมที่กำลังรับชมคลิปนี้ก็กำลังใช้งานอินเทอร์เน็ตอยู่ แต่ทว่าที่เกาหลีเหนือถือเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมาย เพราะว่ารัฐบาลเนี่ยมีการควบคุมอินเทอร์เน็ตอย่างเข้มงวด และอนุญาตให้เจ้าหน้าที่ของรัฐ นักวิทยาศาสตร์ และนักศึกษาเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่สามารถเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้สำหรับคนอื่นๆ รัฐบาลเนี่ยนะครับก็ควบคุมวิธีการใช้งาน และมีเครือข่ายของรัฐบาลเอง สำหรับอินเทอร์เน็ตแล้วถือเป็นภัยคุกคามต่อรัฐบาลเกาหลีเหนือ เพราะว่าเป็นเครื่องมือที่สามารถใช้เชื่อมโยงผู้คนจากทั่วทุกมุมโลกได้ ห้ามยิ้ม สำหรับประเทศไทยนะครับทุกคนเนี่ยรักรอยยิ้มจนได้ชื่อว่าสยามเมืองยิ้ม แต่จะเป็นยังไงหากมีกฎหมายกำหนดว่าคุณจะยิ้มได้เมื่อไหร่ ซึ่งนี่นะครับก็เป็นเรื่องแปลกแต่จริง เพราะรัฐบาลของเกาหลีเหนือนั้น สั่งห้ามประชาชนไม่ให้ยิ้มในวันที่ แปด กรกฎาคม ซึ่งเป็นวันครบรอบการเสียชีวิตของคิมอิลซุง ผู้นำคนแรกของเกาหลีเหนือ หากประชาชนฝ่าฝืนกฎหมายข้อนี้นะครับ พวกเขาเนี่ยก็อาจจะถูกส่งไปยังค่ายกักกัน หรืออาจจะต้องชดใช้ด้วยชีวิต และการดื่มเหล้าจัดปาร์ตี้วันเกิด หรืองานสันทนาการอื่นๆในวันที่ แปด กรกฎาคมก็มีความผิดด้วยเช่นกัน สิ่งที่ประชาชนเนี่ยพอจะทำได้ในวันนี้ ก็คือการไปเคารพรูปปั้นของคิมอิลซุง และวางดอกไม้ไว้อาลัยอย่างสงบเท่านั้น ห้ามดูช่องต่างประเทศ สำหรับการรับชมทีวีหรือว่าโทรทัศน์ในโลกใบนี้ก็จะมีหลายช่องให้เราได้รับชมทั้งของไทยและของต่างประเทศ แต่ทว่าชาวเกาหลีเหนือเนี่ยนะครับไม่ได้รับอนุญาตให้รับชมรายการโทรทัศน์หรือฟังวิทยุของต่างประเทศ เช่นเดียวกันกับที่ถูกห้ามไม่ให้ใช้งานอินเทอร์เน็ต โดยพวกเขาเนี่ยจะมีโทรทัศน์ที่ดำเนินการโดยรัฐบาลของตนเอง ทำให้ไม่ว่าจะเป็นการ์ตูน สารคดีหรือข่าวปัจจุบัน ก็เป็นสื่อที่รัฐบาลเกาหลีเหนือผลิตขึ้นเองทั้งหมด เราเนี่ยนะครับไม่สามารถดูอะไรได้นอกเหนือจากนี้เลย เพราะรัฐบาลเนี่ยเป็นผู้ผลิตสื่อ เขาอยากจะให้เราดูอะไร ประชาชนเนี่ยก็จะต้องดูสิ่งนั้น และไม่สามารถรับรู้เรื่องราวของต่างประเทศได้เลย ห้ามขับรถ สำหรับรถยนต์ในปัจจุบันนี้แทบจะมีกันทุกบ้านแล้ว เพราะว่ามันให้ความสะดวกสบายในการเดินทาง อย่างเช่นการเดินทางไปทำงาน หรือเดินทางไปท่องเที่ยว หากเราขับรถไปเองเนี่ยมันก็จะสะดวกสบายแบบสุดๆ แต่คุณเชื่อไหมครับว่าที่เกาหลีเหนือเนี่ยอนุญาตให้คนมีรถยนต์เพียงแค่หนึ่งในหนึ่งร้อยคนเท่านั้น ซึ่งมักจะเป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงของรัฐ หรือประชาชนที่ได้รับอนุญาตเท่านั้นส่วนคนอื่นทั่วไปเนี่ยนะครับ ต้องใช้บริการขนส่งสาธารณะ หรือใช้จักรยานกันเป็นหลัก ซึ่งในความเป็นจริงแล้วผู้ที่ต้องเดินทางส่วนใหญ่เนี่ยก็มีแต่ผู้ชาย ส่วนผู้หญิงนั้นก็ยังคงต้องทำงานที่บ้าน ดูแลครอบครัวเป็นหลัก และการซื้อรถในประเทศนี้เนี่ยนะครับ ก็แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย เพราะถูกรัฐบาลสั่งห้ามเอาไว้ เช่นเดียวกันกับการอนุญาตขับรถนั่นเอง จึงทำให้ในเกาหลีเหนือแทบจะไม่มีรถวิ่งบนท้องถนนเลย ห้ามออกนอกประเทศ ในทุกวันนี้การเดินทางไปเที่ยวในต่างประเทศเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่หลายคนใฝ่ฝัน เพราะเราเนี่ยจะได้เห็นสิ่งแปลกใหม่ที่ไม่เคยพบเจอมาก่อน หลายคนเนี่ยก็ชอบเดินทางไปเที่ยวในต่างประเทศ ซึ่งก็สามารถทำได้อย่างง่ายดาย เพียงแค่เราเนี่ยมีพาสปอร์ตและวีซ่าเท่านั้น แต่คุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่าชาวเกาหลีเหนือเนี่ยไม่สามารถทำแบบนี้ได้ เรียกได้ว่าตั้งแต่เกิดจนถึงวันสุดท้ายของชีวิต ต้องอยู่แต่ในเกาหลีเหนือเท่านั้นจะออกไปดูโลกภายนอกไม่ได้เลย เพราะทุกการเดินทางออกจากต่างประเทศต้องได้รับการอนุมัติจากรัฐบาลเท่านั้น ซึ่งเอาเข้าจริงแล้วนะครับ ประชาชนทั่วไปเนี่ยไม่สามารถไปไหนได้ และหลายคนต้องเสียชีวิตในการพยายามหลบหนี ส่วนใครที่หนีรอดไปได้นะครับ ชะตากรรมที่รอพวกเขาอยู่ก็คือครอบครัวของพวกเขานั่นเองนะครับ ซึ่งก็อาจจะถูกจับไปยังค่ายกักกัน หรือถูกใช้งานจนเสียชีวิต ห้ามใส่กางเกงยีน โดยในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ภายใต้การปกครองของคิมจองอึนผู้นำสูงสุด ก็ได้ออกกฎหมายระเบียบนะครับทางวัฒนธรรมที่คุมเข้มโดยสั่งแบนกางเกงยีนรัดรูป กางเกงยีนขาดขาด การเจาะหู เจาะปาก เพราะว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยถือเป็นตัวแทนของโลกทุนนิยม เกาหลีเหนือเนี่ยนะครับพยายามสกัดกั้นไม่ให้เข้าประเทศมาตลอด ซึ่งเอาเข้าจริงแล้ว ประชาชนชาวเกาหลีเหนือเนี่ยก็แทบจะไม่รู้จักการแต่งตัวสไตล์นี้สักเท่าไหร่ เพราะว่าถูกปิดกั้นอินเทอร์เน็ต ไม่ให้รับรู้ข่าวสารบ้านเมืองในต่างประเทศ จึงทำให้คนเกาหลีเหนือเนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะครับจะใช้ชีวิตธรรมดา โดยที่ไม่มีแฟชั่นการแต่งตัวที่เป็นโลกทุนนิยมเลย แต่ถึงอย่างนั้นรัฐบาลก็ได้ออกกฎหมายออกมาสั่งห้ามอยู่ดี ห้ามโทรข้ามประเทศ สำหรับการโทรศัพท์ไปต่างประเทศ คนปกติทั่วไปหรือคนไทยอย่างพวกเราสามารถที่จะทำได้อย่างง่ายดาย บางคนเนี่ยก็โทรผ่านวิดีโอคอลหรือช่องทางต่างๆที่สามารถโทรไปต่างประเทศได้ เรียกได้ว่าเป็นอิสระ เราจะโทรตอนไหนเวลาไหนก็ได้ แต่คุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่าการโทรศัพท์ไปต่างประเทศไม่สามารถทำได้ที่เกาหลีเหนือ เพราะหากคุณเนี่ยเป็นคนเกาหลีเหนือและโทรหาใครสักคนที่อยู่ต่างประเทศ อาจจะทำให้คุณเนี่ยเสียชีวิตได้ง่ายๆเลยนะครับ โดยเรื่องน่าเศร้านี้เกิดขึ้นมาแล้วในปี สองพันเจ็ด ที่รัฐบาลเกาหลีเหนือสั่งประหารชีวิตหัวหน้าโรงงานคนหนึ่งต่อหน้าประชาชนมากกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น คน ในสนามกีฬาด้วยการยิงเป้าจากฐานความผิดแอบมีโทรศัพท์หลายเครื่องที่เอาไว้ใช้โทรข้ามประเทศเท่านั้นเอง สำหรับการโทรศัพท์ไปต่างประเทศในเกาหลีเหนือเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายอย่างร้ายแรง ประชาชนคนธรรมดาเนี่ยไม่สามารถทำได้ และหากใครที่ฝ่าฝืนก็จะมีโทษถึงขั้นประหารชีวิต ห้ามเลือกอาชีพ สำหรับอาชีพในปัจจุบันนี้มีเยอะแยะมากมายให้เราได้เลือก เราอยากจะทำหรือไม่ทำก็ได้ แล้วแต่ชอบ แต่คุณผู้ชมเชื่อหรือไม่ครับว่า คนเกาหลีเหนือไม่มีสิทธิ์แม้แต่จะเลือกงาน เพราะหลังจากที่เรียนจบพลเมืองทุกคนเนี่ยนะครับ ก็จะต้องเข้าร่วมกองทัพ ผู้ชายจำเป็นจะต้องประจำการเป็นเวลา สิบ ปี ส่วนผู้หญิงจะประจำการถึงอายุ ยี่สิบสาม ปี และหลังจากออกจากกองทัพแล้ว พวกเขาก็จะได้รับมอบหมายงานในชีวิตประจำวันจากทางรัฐบาลเอง ซึ่งงานนั้นนะครับก็ไม่สามารถเจรจาต่อรองอะไรได้เลย หากรัฐบาลเนี่ยเลือกให้คุณเป็นอะไร คุณก็ต้องเป็นแบบนั้น และทำสิ่งนั้นไปตลอดชีวิต ส่วนใหญ่แล้วนะครับก็มักจะเป็นงานเกี่ยวกับการเกษตร คนงาน คนงานจราจร หรือว่าคุณครู และก็จะมีวันหยุดแค่วันอาทิตย์วันเดียวเท่านั้น ห้ามลาและก็ห้ามขาดด้วย ห้ามไว้ผมแฟชั่น สำหรับแฟชั่นของทรงผมนะครับผู้หญิงและผู้ชายในปัจจุบันนี้เรียกได้ว่าเปิดกว้างใครเนี่ยอยากจะทำทรงผมแบบไหนก็ได้ตามใจชอบซึ่งเราก็จะเห็นทรงผมมากมายที่เป็นเอกลักษณ์ของแต่ละคนแต่ในดินแดนเกาหลีเหนือนี้มันไม่ใช่นะครับโดยที่ทรงผมผู้หญิงเนี่ยจะมีให้เลือกแค่สิบสี่แบบเท่านั้นและส่วนใหญ่แล้วก็จะสั้นกว่าปกติเนื่องจากผู้หญิงที่แต่งงานแล้วจะต้องมีการไว้ผมสั้นส่วนผู้ชายเนี่ยนะครับไม่อนุญาตให้ไว้ผมยาวเกินสองนิ้วหรือว่าห้าเซนติเมตรและห้ามไว้ผมตั้งหรือย้อมผมเพราะถือว่าเป็นทรงผมแบบสังคมนิยมซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายในเกาหลีเหนือและหากใครที่เลือกทรงผมที่ไม่อยู่ในรายการที่รัฐบาลกำหนดก็เท่ากับว่าพวกเขากำลังแสดงพฤติกรรมต่อต้านค่านิยมของประเทศโดยอาจจะส่งผลทำให้ถูกส่งตัวไปค่ายกักกันหรืออาจถึงขั้นถูกประหารชีวิตเลยก็ได้ ห้ามวิจารณ์รัฐบาล สำหรับประเทศไทยของเราเนี่ยนะครับมีรัฐบาลที่หลายคนชื่นชอบมากและหลายคนนั้นก็เกลียดแบบสุดๆซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติและไม่มีใครห้ามแม้กระทั่งรัฐบาลเองก็ไม่ได้ออกมาห้ามว่าคนไทยทุกคนเนี่ยจะต้องชอบรัฐบาลเพราะว่ามันเป็นสิทธิ์และเสรีภาพที่คุณเนี่ยจะชื่นชอบหรือว่าเกลียดใครก็ได้แต่ไม่ใช่ที่เกาหลีเหนือนะครับเพราะชาวเกาหลีเหนือทุกคนที่อาศัยอยู่ภายใต้การปกครองของคิมจองอึนต้องสาบานตนว่าจะจงรักภักดีและเชื่อฟังเขาคนเดียวเท่านั้นส่วนผู้ที่ต่อต้านไม่ชอบและดูหมิ่นผู้นำสูงสุดเขาคนนั้นนะครับและครอบครัวของเขาเนี่ยจะต้องถูกจำคุกหรือประหารชีวิตในทันทีซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับก็ยังบังคับใช้กับนักท่องเที่ยวที่เดินทางไปเที่ยวในเกาหลีเหนือด้วยและหากใครที่เดินทางไปเที่ยวในเกาหลีเหนือคุณก็จำเป็นจะต้องระวังตัวแบบสุดๆอย่าเผลอไปทำพฤติกรรมผิดกฎหมายที่นั่นเด็ดขาดไม่เช่นนั้นนะครับคุณเนี่ยจะไม่ได้กลับออกมาอีกเลยโดยมีเรื่องหนึ่งนะครับที่เกิดขึ้นในปี สองพันสิบหก เมื่อมีนักเรียนชาวอเมริกันเนี่ยไปเที่ยวเกาหลีเหนือและถูกจับกุมที่สนามบินนานาชาติเปียงยางขณะกำลังรอเดินทางกลับบ้านในข้อหาขโมยป้ายโฆษณาจากห้องพักโรงแรมซึ่งเกาหลีเหนือเนี่ยนะครับมองว่าเป็นการดูถูกประเทศจึงทำให้นักท่องเที่ยวรายนี้ถูกตัดสินจำคุกที่เกาหลีเหนือและก็ถูกปล่อยตัวออกมาในสภาพเจ้าชายนิทราและเสียชีวิตในปี สองพันสิบเจ็ด ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับกฎหมายแปลกๆของเกาหลีเหนือที่ผมได้นำมาเล่าสู่คุณผู้ชมฟังในคลิปวิดีโอนี้ด้วยกฎแปลกๆเต็มไปหมดเหล่านี้เนี่ยนะครับจึงกล่าวกันว่าดินแดนโสมแดงมีความเป็นอยู่คล้ายกับเดอะซีรีส์แฮนด์แมนตันที่เล่าถึงโลกดิสโทเปียอันโหดร้ายและที่น่าเศร้าก็คือชาวเกาหลีเหนือส่วนใหญ่เนี่ยนะครับอาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าประเทศของพวกเขามีการปิดกั้นข้อมูลมากมายขนาดนี้เพราะผู้นำเนี่ยยังคงปฏิเสธไม่ให้ประชาชนเข้าถึงวัฒนธรรมของโลกภายนอกและพลเมืองนะครับก็ต้องปฏิบัติตามกฎหมายที่แปลกประหลาดอย่างเคร่งครัดซึ่งถ้าทำผิดกฎหมายนะครับหรือว่าผิดพลาดนิดเดียวเนี่ยก็คือเสียชีวิตในทันที และถ้าหากดูคลิปนี้แล้วชอบใจอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับช่อง COINER กันด้วยนะครับในวิดีโอหน้าเนี่ยผมจะเอาเรื่องราวอะไรมาเล่าสู่คุณผู้ชมฟังอีกต้องติดตามเพื่อรอรับชมกันต่อไปเอาละครับเรื่องราวโดยประมาณนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ